หลังจากที่ทางสำนักข่าว WhiteChannel และมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตและกระบี่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีมีบุคคลแอบอ้างเป็นศาสนทูตองค์ที่ ยี่สิบห้า ในศาสนาอิสลาม ในวันนี้ซึ่งนำมาสู่การทลายรังรอซูลปลอมดังกล่าวอย่างสิ้นซาก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานายบุครีขาวขำประธานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขากระบี่อาจารย์ตอฮาชัยเลิศจากมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตอาจารย์สายันสุขจันทร์ฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินายสวัสดิ์เถากลอยกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนายอัสนวีมุคุระประธานกอจจังหวัดกระบี่นายอัศวโรจน์เถากลอยกูจินายกอบตคลองขะเมาเจ้าหน้าที่ทหารจากกอรมนและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสปอเหนือคลองได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านเลขที่สองร้อยหกหมู่ที่สี่ตำบลคลองขะเมาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เพื่อตรวจสอบหลังจากมีบุคคลที่แอบอ้างเป็นรอซูลหรือศาสนทูตท่านใหม่ในศาสนาอิสลามตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นปรากฏว่าในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไม่พบตัวผู้ที่แอบอ้างเป็นศาสดาคนดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งทราบชื่อในภายหลังที่มีชื่อตามทะเบียนราษฎร์ว่านายมีดมามาดอายุ หกสิบเอ็ด ปีสัญชาติไทยแต่มีนายสมเดชโอภานุรักษ์ธรรมซึ่งเป็นผู้ประสานงานและลูกศิษย์ของนายมีดหรือผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นศาสดาอามัดและนอกจากนี้ยังมีนายกอดัรที่ถูกอ้างว่าเป็นนบีอีซาซึ่งชาวบ้านก็ยืนยันว่านายกอดัรนั้นเป็นชายสติไม่ดีจึงปล่อยตัวไปส่วนการให้ข้อมูลของนายสมเดชนั้นวกไปวนมาและขัดแย้งอยู่บ่อยครั้งจนคณะที่ทำงานในวันนี้มีความมั่นใจว่านายสมเดชนั้นได้ให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างแน่นอนต่อมาทางนายอัศวโรจน์นายกอบตคลองข้าวเม่าจึงได้ประสานงานกับทางตำรวจเหนือคลองและผู้ติดตามของนายอามัดหรือนายมีดเกลี้ยกล่อมนายมีดนั้นกลับมาเพื่อเจรจากับคณะทำงานผลสุดท้ายนายมีดจึงยอมกลับมาแต่ระหว่างที่รอนายมีดกลับมานั้นทางผู้สื่อข่าวได้เข้าตรวจดูป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆที่ทางนายมีดนั้นเขียนเอาไว้ซึ่งพบข้อความที่บิดเบือนต่อหลักการศาสนาอย่างมากมายรวมไปถึงวัตถุที่เขียนสรรพคุณอ้างถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีการเขียนพระนามของอัลลอฮ์ไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสมเป็นต้น
ผมมันไปเอามาแล้ว เอออันคือ ไอ้เรื่องที่ไป เรื่องเงินนี่ผมไม่เกี่ยวเลยนี่
จากลักษณะคำนะครับคือคำอ่านคำอายะคำอ่านฟาติฮะห์ อ่านใช้คำใหม่นะครับในยุคของรอซูลและของ อามัดหรือว่านายอามิดคนนี้นะครับซึ่งตัวเองก็เขียนเป็นผู้เขียนและก็ผู้สั่งใช้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่บ่งบอกถึงการบิดเบือน ของหลักการศาสนาอิสลามอย่างร้ายแรงเลยทีเดียวครับ ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางตำรวจได้นำตัวของนายมิตรที่แอบอ้างเป็นศาสดาอามัดมายังพื้นที่ดังกล่าว
คือวันนั้นนั่นเติ้นบอกว่าเติ้นน่ะเป็นรอซูล องค์ที่ยี่สิบห้าวันที่เรามาวันนั้นนี่แสดงว่าเติ้นยอมรับใช่ไหมว่าเติ้นเป็นรอซูล
ถ้า ก็ถ้าเป็นถ้าถ้าว่าจะเป็นรอรุ การยอมรับเป็นรอรุก็เป็นยอมเป็นเป็นเป็นรอรุตรงนี้มันอยู่ที่ความเชื่อของคุณนะ
โอเคถึงศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผือตอนนี้ลำดับ
ลำดับอีกที
จริงมีบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงผมรับการเรื่องการไปเผยแพร่ทางเฟซเหล่านั้นก็แน่นอนนักการศาสนาเขาบอกว่าแล้วว่าเป็นการดูหมิ่นนะเป็นการทำให้คนเข้าใจผิด
และในการนี้นายหมีดนั้นยอมรับว่าตัวเองนั้นมีคัมภีร์ที่มาทดแทนคัมภีร์อัลกุรอานที่หมดอายุไปแล้ว
อันที่อันกุรอานนี่ของอิหมัมชาฟีเป็นผู้เขียน
ของอิหมัมจาวีนะครับไม่ใช่ของนบีมูฮัมมัดนะ
มา ไม่ใช่นะเพราะนะมุฮัมมัดไม่ได้เข้าโรงเรียน
ไม่ใช่นะ
ฮะ
โอเคนะครับครับ
คัมภีร์ของเตือนที่ชายตอนนี้คัมภีร์ชื่อไว้เลย
อันมาอะไร
อันมาอาดา ไข่เขียน
เขียนเองกับมือนี้มือขวาเอ๊ะเอ๊ะโยเด็กอันเชื่อการกระทำของตัวเองตรงนี้มาทิฏฐิบุคคล
เอากาลิมอของอิสลามมาผือ
กาลิมาของอิสลามว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์
แล้วกาลิมอของศาสนาเตือนว่าผือ
กาลิมาของเราเองส่วนตัวใครเชื่อไม่เชื่ออัลลอฮุมมาศ็อลลูฮุอามัดวะรอซูลุลลอฮุอามัด
แสดงว่าคนละศาสนา
กับการที่เติ้นแอบอ้างว่าเป็นศาสดาองค์ที่มานี่ถือว่าเป็นเรื่องผิดไหมครับ
ถ้าเขายอมรับว่าข้าพเจ้าผิดข้าพเจ้าผิดผู้เดียว
หมายสำหรับเติ้นเนี่ยไปในไปในจิตสำนึกเติ้นว่าผิดหรือถูก
ถ้าข้าพเจ้าว่าผิดข้าพเจ้าก็ยอมรับผิดเพียงผู้เดียวคนอื่นไม่ก้าวก่าย
ถือว่าเป็นการยอมรับไหมครับว่า
ไม่ยอมรับ
ยอมรับว่าผิด
มันมันผิดกับผิดผิดตัวเรา
โอเค
ฮะ
โอเค
ห้านที่กูทำมาทั้งหมดกูรับผิดชอบเพียงผู้เดียว
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางมุส ทางมูลนิธิ มุสลิมเพื่อสันติ ได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนต่อทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ เพื่อให้นำเดินการตรวจสอบและ ดำเนินการเอาผิดกับนายหมีดและพวก กรณีที่มีการแอบอ้างดังกล่าว หลังจากที่ได้ ลงพื้นที่ตรวจสอบและยืนยันว่า มีการแอบอ้างตามที่ปรากฏใน เฟซบุ๊ก ดังกล่าวจริง พร้อมต้องมีการเผยแพร่สกู๊ปข่าวข่าวกรณีที่เกิดขึ้นผ่านทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียม ช่อง WhiteNews จนเป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันและ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา รองฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดก็คือท่านพันเอกนะครับพงพงเทพนะครับท่านก็ได้ให้ความร่วมมือท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ระดับจังหวัดเป็นระดับประเทศและเป็นระดับโลกนะครับท่านก็ได้ส่งนะครับตัวแทนของท่านหลายๆท่านวันนี้ให้ได้มาดูแลความเรียบร้อยเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติต่อไปในฐานะที่ เป็นเป็นผู้ดูแลองค์กรอยู่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกฝ่าย
ในเวลาต่อมาได้มีการนำวัตถุป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆไปทำการเผาเพื่อไม่ให้นายหมีดได้มาแอบอ้างให้ประชาชนได้มีความสับสนอีกต่อไป
นะครับซึ่งเป็นนโยบายของ มูลนิธิ มุสลิมเพื่อสันติ อยู่แล้วนะครับโดยเชคดิโดอามัสมาดีนะครับได้วางนโยบายไว้นะครับการปฏิบัติงานของมูลนิธินะครับ อยู่บนพื้นฐานของการร่วมมือระหว่างนะครับมูลนิธินะครับกับ ผู้นำในพื้นในในท้องที่นะครับ ทั้งหมดรวมทั้ง กรรมการจังหวัดนะครับอิหม่ามกอติบิลาและก็ฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับในวันนี้
ตรงนี้มีข่ายความผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ซึ่งมันบัญญัติไว้ในมาตราที่ สิบสี่ เรื่องของการนำข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย อันนี้ก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ประกอบไปด้วยการกระทำความผิดทางด้าน กฎหมายความมั่นคงของราชอาณาจักรนะครับที่จะสร้างความแตกแยกสร้างความระส่ำระสายในสังคมในในในราชอาณาจักรนะ
ฉะนั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากวันนี้เนี่ยคือเราก็จะให้ทางคณะฝ่ายความมั่นคงได้เอา ตัวของนายเมียนเนี่ยไปตรวจเช็คสุขภาพทางจิตที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากเราได้ ผลสรุปจากการ ตรวจสุขภาพแล้วถ้าเกิดว่าคุณเมียนเนี่ยนะมีสุขภาพที่สุขภาพจิตไม่สมบูรณ์นะครับไม่ปกติ ก็ถือว่าสิ่งที่เขาได้อ้างอิงหรือการกล่าวชาดาในแบบฉบับของเขานั้นน่ะนะก็ถือว่าเราใส่ร้ายคนคนเสียสติไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผลตรวจสุขภาพออกมา ในวันนี้เนี่ยนะ มันออกมาว่าคุณหมีนั้นไม่ได้ เสียสติอะไรนะครับเป็นคนดีสมบูรณ์ปกติดีเราก็จะทำการวินิจฉัยในในความผิดของครั้งนี้ถึงขั้นนะตกศาสนาไปนะครับแล้วก็จะเจรจาให้เขาได้เข้ากล่าวกะลิมอใหม่
ในการที่จะแอบอ้างเป็นศาสดาหรือศาสนทูตถือเป็นการกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกและจิตใจของมุสลิมในประเทศไทยและมุสลิมทั่วโลกอย่างร้ายแรงเพราะหลักความเชื่อของมุสลิมที่ถูกต้องนั้นคือหลังจากท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดก็จะไม่มีศาสนทูตอีกแล้วเพราะศาสนทูตมูฮัมหมัดที่มุสลิมทั่วโลกรักนั้นคือศาสนทูตท่านสุดท้ายนั่นเองดาริส เสนตนูสำนักข่าวไว้รายงาน